รีวิวสีตราช้าง 4.0 จ้า น้องเป็นรุ่นในตำนานที่หลาย ๆ คนขอมาให้รีวิวเยอะมาก ๆ วันนี้ได้มีโอกาสว่าง ๆ มารีวิวให้ทุกคนดูกันแล้วนะคะสำหรับตัวนี้เป็นตราช้าง 4.0 ตัวไส้รุ่นใหญ่พิเศษทำให้เนื้อสีนะคะ ยิ่งแน่นยิ่งฉ่ำมากขึ้นค่ะ เหมาะมาก ๆ กับน้องทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ แล้วตัวโทนสีจะเป็นยังไงกันบ้างมา swatch สีให้ดูกันดีกว่า จะบอกว่าทั้ง 48 เฉดสีที่ให้มาคือสวยมากๆค่ะทุกคน เนื้อสีคือเซอร์ไพรส์มากเพราะไม่คิดว่ามันจะดีตั้งแต่แรกนะ แต่พอระบายไประบายมารู้สึกว่าเอ้ยมันจึ้งยอแก ที่สำคัญความแตกต่างของแบรนด์นี้นะคะ ก็คือจะมีสี fluorescence หรือว่าสีสะท้อนแสงนั่นเองทำให้พิเศษกว่ารุ่นอื่นๆ มากๆค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องโทนสีก็ต้องบอกว่ามีความคล้ายคลึงมากๆกับสีคอลีนค่ะพอสดใสแล้วก็มีสีนีออนแบบนี้ทำให้นึกถึงแบรนด์อื่นไม่ได้เลยนะคะ ใครที่ชอบความสดใสแนวคอลีน แต่ต้องการหัวใหญ่ 4.0 ต้องไม่พลาดกับสีตราช้างรุ่นพรีเมียมรุ่นนี้เลยค่ะ คลิปหน้าเดี๋ยวจะมารีวิววาดภาพด้วยสีตราช้างรุ่นนี้นะคะ ใครสนใจอยากดูต่อติดตาม EP 2 นี้เลย แอบกระซิบว่าปังแน่นอน